อ่า ตัดเข้ามาที่ ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรดิ
ไม่รู้ค่ะร้านกาแฟ
ต้นไม้ต้นใหญ่
ร้านกาแฟ
เราจะขึ้นไปดูว่าข้างบนมีอะไรนะครับ โดยการนำของ ตีลิงติง
ว้าย ว้าย
<laughs> โอ้โห ไม้ แบบใหญ่อะ
โอ้ my god สิ่งที่ต้องการเย้สบายมากเลย
โอ้ย อันนี้ก็ดีแม่แม่ดู เออ นี่ดีแหละ
มาช่วยดีหน่อย พ่อช่วยดีหน่อย
ช่วยเรื่อง
จะตก
อ่ะจับมือฉัน
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ และนี่อันนี้คือสิ่งที่ดีต้องการ
ต้องการอะไร
มากที่สุด นะคะ ค่อยมาดูวันนี้ค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่มีคนหรอก
นะคะอันนี้เป็นของที่หนูอยากได้มานานมากเลยค่ะหนูชอบมากที่เคยในแต่ในยูทูบนี่ไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนเลย ขึ้นมาดูนะคะ
เป็นเปรังไข่เขาเรียก
แฮร์รี่ ไปรังไข่
รังนกหรือเปล่า
รังนก
เออ เปรังนก
ช่วยช่วยจับหน่อยสิ นอนได้ทั้งวันเลย
ดูนอนได้ทั้งวัน
เออ อันนี้น่ารัก
นี่คือสิ่งที่ต้องการ
เออ
แบ่งซ้ายแบ่งขวาเราก็หวาดเสียวนะเนาะ ดิหันหน้ามาหาแม่หน่อย
แกว่งออกมา
หมุนหมุนหมุนมา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาตัวขึ้นมาลูกอย่านอนลงไป
คือนั่งครึ่ง เออ ไม่ต้องไม่ต้องพิง ไม่ต้องนิ้วก็ได้ค่ะ นั่งยื่นอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย เอออุ้ย ขอท่าเซ็กซี่ เออเอียงคอนิดนิดตัวหนุนทั้งแม่
ชอบอะไรเมื่อกี้พ่อยิ้มมากเลย
ทำท่าแท็กซี่โบกรถ
พ่อสนุกมากเลยพ่อพ่อครับพ่อหยุดอัดได้ยัง พ่ออัดเสร็จหรือยังคะ
นี่ไงนี่ก็ สะ